ค่ะ ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องคำสันธานนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ค่ะ สำหรับคำสันธานนะคะ ความหมายของคำสันธานนะคะ คำสันธานหมายถึง คำที่มีหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค ข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมความให้สละสลวย ได้แก่คำว่า ก็ กับ จะ จึง เช่น ครั้น ก็ ครั้น จึง เมื่อ ก็ พอ ก็ ทั้ง กับ แต่ กว่า ก็ ถึง ก็ เพราะ ด้วย เพราะว่า หรือ ไม่ก็ มิฉะนั้น เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำ คำสันธานนะคะ คำสันธานหมายถึง คำที่ทำหน้าที่เชื่อม ซึ่งอาจเชื่อมกับคำนะคะ ประโยคกับประโยคนะคะ ให้เกี่ยวเนื่องกันนะคะ ดังนั้นเราจะพบคำสันธานมาก ในประโยคความรวมนะคะ ประโยคความซ้อนนะคะ เพราะประโยคเหล่านี้นะคะ จะสามารถแยกเป็นประโยคย่อย หรือประโยคเดียวได้สองประโยคนะคะ ขึ้นไป อย่างเช่น แบ็กยอนเป็นนักเรียนนะคะ ชานยอนเป็นนักเรียนนะคะ ใช้สันธานเชื่อม นะคะ คือจะต้องใช้อะไรคะ และใช่ไหมคะ จะได้ประโยคดังนี้นะคะ แบ็กยอนและชานยอนเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ทีนี้ เราจะมาดูชนิดของคำสันธาน นะคะ คำสันธานแบ่งออกเป็นสี่ชนิดด้วยกันนะคะ คำสันธานชนิดที่หนึ่งนะคะ คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย และ ทั้ง ก็ ครั้น จึง ก็ดี เมื่อ ก็ว่า พอ แล้วนะคะ ส่วนคำสันธานชนิดที่สองนะคะ คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะ อย่างเช่น ว่า แต่ แต่ว่า ก็ ถึง ก็ นะคะ สำหรับชนิดที่สามนะคะ คำสันธานที่เชื่อมข้อความนะคะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ อย่างเช่น หรือ หรือไม่ ไม่ ก็ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้นนะคะ ส่วนคำที่สี่นะคะ คำสันธานที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ อย่างเช่น เพราะ เพราะว่า เพราะฉะนั้น ฉะนั้น จึง ดังนั้น เหตุว่า จึง เพราะฉะนั้นนะคะ ค่ะสำหรับคำสันธานนะคะ สามารถนำมาแต่งประโยคได้ดังนี้นะคะ อย่างเช่น คำสันธานที่หนึ่งก็คือ คำสันธานที่เชื่อมความที่คล้อยตามกันนะคะ ใช้คำว่ากับและทั้ง ทั้งกับนะคะ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ โดยจะแต่งประโยคดังตัวอย่างว่าพ่อและแม่ทำงานหนักนะคะ ก็คือ คำสันธานก็คือจะเป็นและนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะ เชื่อมความที่ขัดแย้งกันนะคะ ก็จะใช้คำว่าแต่ แต่ว่ากว่าก็เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นประโยคก็จะบอกว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้นะคะ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้นะคะ คำที่เป็นประโยคสันธานก็คือกว่าใช่ไหมคะ กว่าและ ก็นะคะ ที่เป็นประโยคสันธานนะคะ ส่วนเชื่อมชนิดที่สามก็จะเป็นเชื่อมเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ก็คือจะใช้คำว่าจึง เพราะ เพราะจึงเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า เพราะเธอเรียนดี ครูจึงรักนะคะ ก็คือคำสันธานก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ เพราะใช่ไหมคะ เพราะกับ จึงนะคะ ส่วนคำชนิดที่สี่นะคะ ก็คือเชื่อมความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โดยจะใช้คำว่าหรือ ไม่ ก็อย่างนี้นะคะ ดังตัวอย่างที่ว่า ไม่เธอก็ฉัน ต้องจัดโต๊ะใช่ไหมคะ อันไหนที่เป็นประโยคสันธานคะ ก็คือ ไม่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะ เป็นประโยคสันธานก็ใช่ไหมคะ มีสองคำนะ ไม่เธอก็ฉัน ต้องจัดโต๊ะ นะคะ อ่านะคะครูมีตัวอย่างนะให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนรวมประโยคต่อไปนี้นะให้เป็นประโยคเดียวกันนะคะครูยกตัวอย่างมาก็คือ นิพากินข้าว นิพากินขนม นิพาไปห้องสมุดนะคะ ครูก็จะหาคำให้มาเชื่อมนะคะ เชื่อมประโยคแล้วให้มัน คล้อยตามกันนะคะ ก็จะมีคำว่า นิพากินข้าวและขนม แล้วไปห้องสมุดนะคะ เชื่อมมาแล้วก็จะได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะมีการบ้านให้พวกเราไปทำนะคะ โดยให้พวกเราไปหาคำนะคะ ประโยคนะคะ มาต่อหรือมาเติมกันมาเชื่อมกันนะคะ ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ โดยครูจะให้นักเรียนหาประโยคคนละห้าประโยคนะคะ แล้วเป็นการบ้านให้พวกเราไปทำเป็นการบ้าน แล้วนำส่งคุณครูนะคะ ในอาทิตย์หน้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ